สบายดีพ่อแม่พี่น้องมามาโอ้ยมาสมโจยน้ำกันมานี่ ก้อยบักหอยพ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่างจัดเลย เอ้ยข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เอาพี่ก็ลุด ลืมมาขากล่องกล่องมา มือจับเนี่ยเอียงเอียงเอา ทักลืมหัวไม่ได้กลมเออ ห่างหายไปโดนเนาะมันใจหอดพร้อม กินแล้วอารมณ์ดีห้องเพลง มันคุยยากพ่อแม่พี่น้องน้องซ่อนเนี่ยตักเอาเลย ก้อยบักหอย หายที่บาทได้หลายอยู่นี่แบ่งครึ่งหนึ่ง มากินเช้า กินเที่ยงต่ออีก ข้าวเหนียว จำน้ำ ได้ละน้ำ นัวครับสม เอากัน มาเด้อดูกูทุกคน เนี่ยผักตูมผักแพ้ว ผักแก้ม ใบมันปู กินแล้วอารมณ์ดี ฟังเพลงก็เบิ่ง เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมเจ้าอย่ามาจ่มว่านมข่อยมันยาน กะโลงโปงชึง เนินนมอาสีบ่มีแต่เนินมีอลังการปานล้านมัน ปาดใหญ่ปานล้านมันติบ่แม่นเหม็นกะโลงโปงฉิงเนาะ ห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะพ่อแม่พี่น้องกินฮอด <laughs> บ่ได้พ้อกันโดนหลายมาเด้อมาเด้อก้อยหอยลูกโดด เผ็ด ยอดมันปู คล้ายๆผักกระโดนน้ำบ้านเฮา โอ้ยลืมบักแตง ยอดบักกอกพ่อแม่พี่น้อง มันก็ยังกระแทก โอ้ยขายหลังกล้องก็ลืม ทำนี่แหละกันแวะมาทักทายครับสวัสดีปีใหม่ห่างไกลโอไมครอนนะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย